เทศไทยได้เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งช้ากว่าปกติราว 1 สัปดาห์ โดยจะเริ่มมีอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นอากาศเย็นจะขยายพื้นที่ครอบคลุมบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก ประเทศไทยตอนบนจะมีปริมาณฝนลดลงอย่างชัดเจน แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกพื้นที่จะมีอากาศหนาวเย็นพร้อมกันในทันที โดยคาดว่าช่วงอากาศเย็นที่สุดจะอยู่ระหว่างกลางเดือนธันวาคม 2568 ถึงต้นกุมภาพันธ์ 2569 อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยในภาพรวมอยู่ที่ประมาณ 21-22 องศาเซลเซียส สำหรับพื้นที่ยอดดอยและยอดภูในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เช่น แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน เลย นครพนม และสกลนคร บางวันอาจมีอากาศหนาวจัด อุณหภูมิลดลงถึง 7-8 องศาเซลเซียส และมีโอกาสเกิดน้ำค้างแข็ง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 18-20 องศาเซลเซียส ขณะที่ภาคใต้ โดยเฉพาะด้านฝั่งอ่าวไทย จะยังคงมีฝนตกชุก และอาจมีฝนตกหนักเป็นช่วงๆ จากหย่อมความกดอากาศต่ำและพายุหมุนเขตร้อน ซึ่งอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน พายุฝนฟ้าคะนอง และคลื่นลมแรง ในช่วงต้นฤดู สภาพอากาศยังคงมีความแปรปรวน โดยจะมีฝนตกในบางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายน จะมีฝนเพิ่มขึ้น และตกหนักลมแรงบางแห่งค่ะ